สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที ประจำวันเสาร์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปกันฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจเสืออิดกันด้วยนะครับ หากใครต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมี วี ไอ พี จากแอดมิน สี่สิบห้า นาที และ วี ไอ พี ของพี่ๆทีมเสือคนอื่นๆ ที่ศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ จากการอ่านราคาพู ดูราคาน้ำ ดูราคาไหล ใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจเสืออิดกันด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีก เป็นการพบกันระหว่างเซอร์เวสอันดับที่สี่ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอฟ ซี บาเซิลอันดับที่สองของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีสองครึ่ง สิบ เกมล่าสุดที่พบกันมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม มีอย่างน้อย สอง ประตูไป เจ็ด เกม ทั้งสองทีมทำประตูได้ทั้งสองฝั่งไป ห้า เกม เป็นทีมเยือนบาเซิลที่ทำได้ดีกว่า สามารถเอาชนะไปถึง หก เกม เสมอกันไป สอง และเซอร์เวสเอาชนะไป สอง เกม และคู่นี้เมื่อลงเตะในบ้านของเซอร์เวส ห้า ครั้งนะครับ ทั้งสองทีมเอาชนะไปได้คนละ สอง ครั้งนะครับ เสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกไป สาม เกม และมีอย่างน้อย สอง ประตูไป สาม เกม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันบ้างนะครับ สิบ เกมล่าสุดเซอร์เวสมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก เก้า เกม มีอย่างน้อย สอง ประตู เก้า เกม เอาชนะคู่แข่งไปได้เพียงแค่ สาม เกม เสมอไป สี่ และแพ้ไป สาม เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง สิบสี่ ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป สิบหก ประตู และ สิบ เกมล่าสุด เซอร์เวสทำประตูใส่คู่แข่งไปได้ แปด เกมนะครับ และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป เก้า จาก สิบ เกมล่าสุด สถิติของเซอร์เวสเมื่อลงเตะในบ้าน เอาชนะคู่แข่งไปได้ สาม เกม หนักไปทางเสมอนะครับ โดยเสมอไปถึง หก เกม และแพ้ไป หนึ่ง เกม และยังสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป เก้า จาก สิบ เกมที่ลงเตะในบ้าน มาดูฟอร์มทีมเยือนกันบ้างนะครับ สิบ เกมล่าสุดบาเซิลมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก แปด เกม มีอย่างน้อย สอง ประตูไป เก้า เกม เอาชนะคู่แข่งไปได้ สอง เกม เสมอ สี่ และแพ้ไป สี่ เกมกดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง สิบห้า ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปถึง ยี่สิบสาม ประตูนะครับ และ สิบ เกมล่าสุดบาเซิลสามารถทำประตูใส่คู่แข่งไปได้ แปด จาก สิบ เกม และบาเซิลเสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป เก้า จาก สิบ เกมล่าสุด และเมื่อบาเซิลออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ สามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป แปด เกม เอาชนะคู่แข่งไปได้ถึง ห้า จาก สิบ เกมที่ออกไปเล่นเป็นทีมเยือน และบาเซิลนั้นเสียประตูอย่างน้อย หนึ่ง ประตูไป แปด จาก สิบ เกมเช่นกันที่ออกไปเล่นนอกบ้าน ฟอร์มโดยรวมยังถือว่าสูสีกันอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าบาเซิลจะมีสถิติที่ดีในการเจอกับเซอร์เวส สามารถเอาชนะไปได้ถึง หก นัด แต่เกมรับของบาเซิลในตอนนี้ต้องบอกว่าตรงเป็นตุงตลอดนะครับ จากผลงานการเสียประตูไปถึง เก้า จาก สิบ เกมล่าสุดในทุกรายการ ต้องมาเจอกับเซอร์เวสที่มีสถิติในการทำประตูในบ้านที่ดี ทำประตูได้เกือบทุกนัดนะครับ จาก สิบ เกมหลังสุดที่เล่นในบ้าน มาดูราคาวันนี้กันนะครับ ราคาวันนี้ให้เจ้าบ้านเซอร์เวสต่อปอปอจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าหก ให้เซอร์เวส จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าหก ให้บาเซิล ราคาพูตอนเปิด ถ้าเซอร์เวสชนะจ่าย สองจุดสองหก ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดสองห้า ถ้าบาเซิลชนะจ่าย สามจุดสี่ศูนย์ จากราคาเปิด สองจุดสองหก ของบอลที่ต่อปอปอจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าหก นั้นยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ มาดูราคาปัจจุบันกันบ้างนะครับ ราคาขยับมาที่ครึ่งลูก จ่ายน้ำให้เซอร์เวส ศูนย์จุดเก้าเก้า จ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้บาเซิล ราคาพูลรอบนี้ถ้าเซอร์เวสชนะจ่าย หนึ่งจุดเก้าหก ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดห้าห้า ถ้าบาเซิลชนะจ่าย สามจุดเจ็ดศูนย์ จากราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดเก้าหก ของบอลที่ต่อครึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าเก้า นั้นยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้นะครับ เมื่อเราไปดูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมา สอง ลูกครึ่งควบสาม จ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์หก ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสี่ ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันขยับราคาไปที่ สาม ลูกนะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าแปด ในขณะที่ราคาของบอลต่อนั้นยังไม่ใช่ราคาที่จะเอาชนะราคาพูไปได้นะครับ แต่ราคาสกอร์สูงนั้นกลับขยับราคาให้แพงขึ้นแล้วจ่ายน้ำไม่เต็ม หรือบางเว็บนะครับลดน้ำฝั่งสูงต่ำกว่าน้ำฝั่งต่ำไปแล้ว บ่งบอกว่าเจ้ามือเขาไม่ได้มั่นใจว่าบอลคู่นี้จะมีสกอร์จากฝั่งต่อฝั่งเดียวนะครับ นั่นแปลว่าบอลรองก็มีโอกาสทำประตูได้เช่นกัน และสถิติก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าบาเซิลนั้นเมื่อลงเตะเป็นทีมเยือนก็สามารถทำประตูได้เกือบทุกนัด วันนี้เราหวังประตูได้ทั้งสองฝั่งนะครับ จากเรทราคาที่ยังเป็นบอลของหน้าบอลสูสีอยู่ ส่วนราคาพูของบอลต่อนั้นเจ้ามองความพยายามของบอลต่อจะทำประตูใส่คู่มาเยือน จากการแบกเรทราคาปัจจุบันที่ครึ่งลูกนะครับ เมื่อเล่นเกมรุกก็เป็นโอกาสของอีกทีมที่รอสวนกลับ และเซอร์เวสนั้นก็เสียประตูเกือบทุกนัดนะครับ จากฟอร์ม สิบ เกมล่าสุด และเจ้าก็เชื่ออย่างนั้นเช่นกันนะครับ จึงขยับราคาหนีไป สาม ลูกแล้วจ่ายน้ำฝั่งสูงไม่ล้น หรือบางเว็บที่ผมบอกไปก็คือจ่ายน้ำน้อยกว่าฝั่งสกอร์ต่ำไปแล้วนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาพอจะสรุปได้ว่าบอลคู่นี้มีโอกาสทำประตูได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ขอคมคมคนละดอกก็พอที่จะทำให้เราทำกำไรได้แล้ว วี ไอ พี เสืออิดวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกเซอร์เวส ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดทุกคนโชคดีครับ